สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ปีใหม่ เดือนมกรา สองห้าหกแปดนะครับ เต้นรถโชคสุรพงษ์แนะนำรถใหม่เข้ามารถดีรถงามรถถืกสภาพใหม่ ฮีโน่นะครับเป็นฮีโน่ เอฟ ซี เก้า เจ Dominator ซีรีส์ห้าร้อยนะครับผม เป็นโฉม เป็นโฉมใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับขั้นนั้นเพิ่นเอิ้นหนึ่งเพิ่นก็เอิ้นว่าโฉมวิกเตอร์นะครับ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะครับพี่น้องแนะนำเข้ามาใหม่ รถคันนี้เป็น เอฟ ซี เก้า เจ Dominator ซีรีส์ห้าร้อย รถจดทะเบียนปีหกสี่ แรงมา ร้อยห้าสิบห้าแรงมานะครับผมซึ่งเต็นท์รถเท่าได้นำเข้ามาใหม่นะครับของดีของงามของถือมาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว ผู้ใดกำลังหารถตัวนี้ไปเรียนอยู่นะครับ เป็นรถยาวห้าเมตรหกสิบนะครับ เดิมบางนั่งบวชครับรถคันนี้งามมาก ยางไม่หกเซนครับยางสิบเจ็ดยางไม่มัดทั้งหกเซนนะครับผม ซึ่งได้นำเข้ามาใหม่ เพิ่ง แต่งตัวแล้วเพิ่งล่างแล้วแล้วนะครับผม ซุ่มกระซี่นะครับ รถคันนี้บอกเลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเทียบเท่ากับรถใหม่เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นกระบะแผงขางอลูมิเนียมนะครับเปิดขางได้นะครับนี่ล็อกท้ายแล้วก็ล็อกหัวเสาหน้าเป็นเสาใหญ่นะครับ เปิดขางลงได้ ทั้งแผงเลยนะครับเง่าสุดห้าเมตรหกสิบนะครับ เป็นฮีโน่ เอฟ ซี เก้า เจ ซีรีส์ห้าร้อย Dominator นะครับผมได้นำเข้ามาใหม่ ต้นสูงนี่บ่สูงนะครับรถคันนี้ครับจากขึ้นนี่ขึ้นไปก็ประมาณร้อยร้อยห้าสิบนะครับ ความสูงบ่บ่บ่สูงปานไหนนะครับเล็กตรงเล็กค้างเล็กเหมือนนะครับบ่มีไม้จักหน่อยครับรถคันนี้ ส่วนความกว้างจากฝั่งนี้ไปฝั่งนั้น สองเมตรยี่สิบเก้าเส้นนะครับรถคันนี้อยากกว้างแน่นะครับผม ท่านใดกำลังเรียกซื้อเรียกหารถตัวนี้อยู่เอาไปเรียนในกิจการของครัวเรือนพี่น้องทั้งหลายฉลองปีหกแปดนะครับ ซึ่งเป็นรถโชคสุรพงษ์รถงามเนี่ยนำเข้ามาใหม่นะครับพี่น้อง เป็น เป็นอย่างนี้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหกเซนนะครับ รุ่น ชิวดีอาร์เนี่ยมันสิมันสิบ่มีร้อยห้าสิบห้าแรงนะครับ พี่น้องท่านใดบ่ท่านบ่ท่านได้เข้าใจรถตัวนี้อยู่ ส่วน ตัวเก่าเนี่ยมันจะมีเครื่องร้อยสี่สิบห้าแรงแล้วก็ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงนะครับ โฉมเก่าของมันอยู่นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีเครื่องร้อยห้าสิบห้าแรงร้อยเจ็ดสิบห้าแรงสองร้อยสิบแรงครับส่วนตัวนี้จะมีสามรุ่นนะครับแต่ว่าโฉมเดียวกันหมดครับผิดแต่แรงมากกับเครื่องนะครับผม เหมือนไหมครับ รถใส่หน่อยครับรถคันนี้ ทุกอย่างทุกอย่างเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนส่วนของฮีโน่เนี่ยสิบ่คืออีซูซูนะครับ กระจกเนี่ยสิเป็นมือหมุนนะครับฮีโน่ เต้นรถโชคสุรพงษ์รถงามในน้ำเขามาฉลองปีหกแปดในน้ำเขามาไหมนะครับพี่น้องท่านใดสนใจ อยากเรียกชื่อเรียกหากระโทรมาทักมาหาผมอยู่นี่ได้นะครับผม ส่วนราคานั่นปอดอ้อยซอยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นนั่นเปิดไว้อยู่ แปดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับผมเปิดบ่แพงนะครับเปิดถึกๆครับพี่น้อง ราคาจับต้องได้ครับ เปิดราคาแปดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ เอฟ ซี เก้า เก Dominator ซีรีส์ห้าร้อยสีบ่ท่าสีแดงที่เรานะครับชมไม่เนี่ยสีเป็นสีขาวจังสีนะครับ เอาครับครับผม เชิญครับ รถใส่งานบ่หลายนะครับครับเดี๋ยวครับท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา เป็นฮีโน่ เอฟ ซี เก้า เก ยาวห้าเมตรหกสิบ จดทะเบียนปีหกสี่นะครับเครื่องยนต์ร้อยห้าสิบห้าแรงนะครับพี่น้อง แปดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาสำหรับ ปีหกเจ็ดที่ผ่านไป ลูกค้าท่านใดที่ซื้อผมไปก็ขอให้แจ้งเงินล้านเข้าบ้าน แล่นออกบ้านก็ให้ได้เงิน แสนเข้ากระเป๋านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลา เอฟ ซี หรือว่ามัน เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับผม สวัสดีครับ